ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับการ เล่าเรื่องชีวิตประจำวันของผมนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับผมวันนี้เป็นวันเกิดของผมนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาส มาดูว่า ผมอยากหาร้านอาหารสักร้านหนึ่งที่มันมีสิทธิวันเกิดสิทธิพิเศษสำหรับวันเกิดนะครับผมก็เลยเลือก ลองมากินที่ MK นะครับ และทีนี้ผม ก็ได้เข้ามาดู แล้วก็ค้นพบว่า ทาง MK เขาก็มีเซ็ตสำหรับวันเกิดนะครับผมลดสินค้า 22% นะครับจากโปรอยู่ เพียงแค่สมัครสมาชิกของ MK นะครับ ผมจะเห็นหน้าตาเศร้าๆนี่คือไม่ใช่แล้วนะครับไม่มีตังค์จ่าย <laughs> หยอกหยอกหยอก ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวันนี้